ของดี อำเภอบ้านไร่อุทัยธานี เดี๋ยวผมพาเดินชมบรรยากาศ มรดกโลก อำเภอบ้านไร่อุทัยธานีครับ เขาเดินกันไปแล้วผมยังไม่ได้เดินไปเลยวันนี้เปิดงานวันที่4ที่5สัก3 นาที 2 นาที 2 นาทีก็พอ
สวยงามจริงๆเลยนะคะจบไปแล้วนะคะกับระบำฮอหมากนะคะของคนบ้านไร่นะคะ ลำดับต่อจากนี้ไปขออนุญาตเรียนเชิญนะคะคุณ ได้ให้เกียรติมอบรางวัลนะคะกับนักแสดงค่ะเรียนเชิญค่ะ
วันนี้วันที่4ที่5วันที่5 วันพ่อ
นักแสดงจัดแถวสวยๆนิดนึง
วันที่ 5
ค่ะเดี๋ยวเราจะถ่ายภาพด้วย ค่ะตัวแทนรับรางวัล
ของดีอำเภอบ้านไร่อุทัยธานีอันนี้เป็น ดนตรีในสวน พื้นบ้านครับ จะเข้าไปชมหน่อย เป็นของนักกินพิสุทธิ์แกมว่า ไปซูมให้ดูครับ กิจกรรมจบไปแล้วครับเมื่อกี้กิจกรรมจบไปแล้ว เดี๋ยวไปดูข้างนอกกันก่อนครับเดี๋ยวค่อยเข้ามาดูข้างใน
ฮอหมากค่ะซึ่งการฮอหมากก็คือการทำหมาก
ทุ่มกว่า แล้ว
ให้กลายเป็นแผ่นนะคะเพื่อที่จะไปตาก
เขาเดินไปไหนกันหมดวะทำไมไม่รอเรามั่ง
บ้านไร่มีหมากเยอะนะคะ คนบ้านไร่ พื้นเพเลยนะคะเดิมทีเนี่ย
เดี๋ยวเข้าไปชมของด้านในกันดีกว่า ของกินครับมีของกิน
ทำอะไร
เดี๋ยวออกมาดูรองเท้าสักคู่
แต่ว่า ไร่ ไร่อ้อยมากขึ้น
ชมตลาดกันไป คนเยอะนะครับวันนี้คนเยอะหน่อยเดี๋ยวชมแป๊บนึงแล้วก็ พักแล้วครับ ดูสิ่งไส้กรอกอีสานน่าทานทั้งนั้นเลย เดี๋ยวเข้ามาเดี๋ยวเข้ามา เดี๋ยวจะกดเก็บชิป กับร้านไอติม20 บาท20 บาท โอ้ โอเค โอเค